ไปพอ ไปแล้วมันมาน้ำมารวมตรงนี้หมดเลยนะ แล้วขึ้นมาจริงน้ำจะลดแล้ว
แต่แมคโครถึงแล้วก็ให้ขนท่อตรงหน้าเทศบาลออกหมดเลย
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเลยตรงหาดเจ้า
ฝนมันตกไม่หยุดเลย
ใช่ขับรถลงมา
ไม่ เดี๋ยวให้เขาเคลียร์ไปก่อน จากสถานการณ์คือตอนนี้นะคะ น้ำก็ได้ลดลงแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามีพายุเข้านะคะทำให้ฝนตกหนักนะคะ ตอนนี้ก็ในส่วนของน้ำที่มันไหลบ่าลงมาค่ะ ก็มาพร้อมกับเศษหินเศษดินนะคะ แล้วก็มีหินมาเป็นในส่วนของท่อระบายน้ำค่ะ ก็ทำให้กีดขวางการเดินน้ำนะคะ น้ำก็ท่วมในส่วนของถนนสุขุมวิท แต่ในส่วนเบื้องต้นค่ะ ทางเทศบาลก็ร่วมกับทางหมู่บ้านนะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ในส่วนของทางอำเภอคลองใหญ่ค่ะ ก็ได้แก้ไขเบื้องต้นนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็แก้ไขในส่วนของทางเดินน้ำค่ะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ น้ำก็ ลดลงเป็นปกติแล้วนะคะ ในส่วนของโคลนที่มีอยู่เดี๋ยวทางเทศบาลก็จะได้นำรถน้ำนะคะ แล้วก็มาฉีดแก้ไขต่อไป แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักนะคะ ทางเราก็ได้ประสานงานไปทางหน่วยนาวิกโยธินที่ 182 นะคะ ก็กำลังออกมานะคะ เพื่อช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ในส่วนของการแก้ไขในทางเดินน้ำค่ะ ให้น้ำได้เดินได้สะดวกขึ้นนะคะ ก็ จะได้มีการร่วมมือกันในทุกภาคส่วนค่ะ เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ค่ะขอบคุณ